อธิบายปีศาจจาก Pressure ทั้งหมด part ที่ 40 The Crook เขามีลักษณะเหมือนกับไดโนเสาร์ใส่ชุดกัปตัน ใน The Hunt เขาจะโผล่มาห้องที่ 38 ใน Vault เขาจะโผล่มาห้องแรกที่มี fragment Crook มีความเชื่อที่ว่าเขากำลังเล่นเกมกับผู้เล่นอยู่ โดยเขาจะหยุดอยู่กับที่เมื่อผู้เล่นมองเขา และจะเคลื่อนที่ไล่ตามผู้เล่นเมื่อไม่ถูกมอง ด้วยความเร็วที่เร็วระดับหนึ่ง หากเขาไล่ตามจนใกล้ผู้เล่นเขาก็จะซัดผู้เล่นทำ damage 30%จากนั้นดึงผู้เล่นให้ลุกขึ้นมาไปปัดถูๆนิดหน่อยและกลับมาเล่นเกมต่อ บางครั้งเขาก็มุดท่อและลงมาจากท่อบนเพดานเพื่อเข้าใกล้ผู้เล่นได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นหากผู้เล่นละสายตาจากเขา ดังนั้นวิธีรับมือก็คือพยายามมองเขาเป็นระยะระยะ วิธีที่ดีที่สุดคือคอยมองเขาและเดินถอยหลังเพื่อให้อยู่ห่างที่สุด และเวลาเปิดประตูจะต้องหันหน้าเข้าประตูและหันกลับไวๆ ถ้าเขาอยู่ห่างประมาณนึงก็หันกลับไปเดินตามปกติ ตอนถอยหลังก็พยายามสังเกตทางที่ถอยไปด้วยเพราะอาจจะเจอหลุมหรือลาวาได้ เขาไม่สามารถมุดท่อที่อยู่ตามกำแพงได้ ถ้า Crook เดินไปเข้าตู้หรือซ่อนท่อแสดงว่า Pipsqueak กำลังมา ถ้าผู้เล่นกำลังใส่รหัสประตูหรือปรับวิทยุ เขาจะไม่ทำอะไรผู้เล่นแต่จะยืนพิงกำแพงข้างๆรอผู้เล่น หากผู้เล่นไปถึงจุดจบของ hunt หรือเอาชนะเกมโชว์ใน Vault ได้ Crook ก็จะวันทยาหัตถ์ลาผู้เล่นก่อนที่จะจากไป Fun fact ในวันที่ 21 มีนา Crook ถูกลด damage เหลือ 20%และเดินช้าขึ้น แต่หลังจากจบอีเวนต์ Mega Hunt เขาก็ถูกปรับให้กลับมาโหดเหมือนเดิม Crook ยังเป็นคนที่ยื่นโทเค็นให้ผู้เล่นอีกด้วยกดติดตามสำหรับ part ที่41